สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ GoPomelo ที วี ครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะพามาดู ห้า สิ่งอย่างนะครับที่ Google Sheet มีนะครับ แต่ Excel ไม่มีนะครับอ่ะไปดูกันครับ หนึ่ง ครับ แปลภาษาได้ครับ วิธีการทำยังไงครับ ผมใส่เท่ากับตรงนี้ครับ แล้วผมพิมพ์คำว่า Google นะครับ มันจะมีให้ให้เลือก สอง ตัวใช่ไหมครับ ผมเลือก Google Translate ครับ หลังจากนั้นครับ เลือกข้อมูลต้นทางครับ แล้วนะฮะใส่คอมมาแล้วก็ใส่ภาษาต้นทางเป็นตัวย่อ สอง ตัวครับอ่าเป็นภาษาอังกฤษใส่ en ครับ แล้วคอมมาครับ แล้วผมจะให้แปลเป็นไทยครับ ผมใส่ th ครับ เป็นตัวย่อของภาษาไทยนะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บ enter ครับ แปลเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับ ที่เหลือไม่ต้องใส่แล้วครับ ปึ๊บ มาที่มุมขวาลากปึ้ง จบครับ อ่า ฟีเจอร์ที่หนึ่ง Translate ครับ สอง ครับ เรื่องของคนที่ต้องการจะดูข้อมูลของเออหุ้นนะฮะ หุ้นที่ต้องการดูบ่อยๆนะครับ สามารถมาใส่ในชีตได้ครับ วิธีการทำไงฮะ เท่ากับเหมือนเดิม แล้วพิมพ์คำว่า Google ไปครับ อ่า พิมพ์ไม่จบก็ได้นะฮะ จะมีให้ขึ้นให้นะฮะ ผมเลือกตัวแรกครับ Google Finance ครับ หลังจากนั้นนะฮะ ใส่ตัวย่อของหุ้นของที่เราต้องการจะดูไป ยกตัวอย่างผมใส่เป็นของ Google นะครับ ผมใส่ G O O G L นะครับ แล้วก็นะฮะพิมพ์วงเล็บครับ แล้ว Enter ครับ หลังจากนั้นได้มาแล้วครับ ข้อมูลของหุ้นของ Google โอเคนะครับ ไปดูตัวที่ สาม ครับ เรื่องของฟีดครับ ใครที่ต้องการดูฟีดบ่อยๆครับ สามารถใช้ตัวนี้ดูได้ครับ วิธีการครับเท่ากับครับ แล้วพิมพ์คำว่า import นะฮะ มันจะมีเลือกหลายตัวครับ เลือก import feed ครับ หลังจากนั้นพิมพ์ URL ของฟีดที่ต้องการนะครับ แต่ในนี้ผมเตรียมมาแล้วก็คลิกเลือกก็ได้ครับ แล้วก็คอมมาครับ แล้วก็ใส่นะฮะ เจ้าตัวนะฮะ ผมขออนุญาตพิมพ์ก่อนนะครับ item อ๋อ title นะครับ ก็คือผมจะให้เอ่อ title เนี่ยมาโชว์ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะฮะ ใส่คำว่าเอ่อ false ไปเนี่ย false ตรงนี้เนี่ยหมายความว่านะครับจะไม่ให้โชว์ไอ้เจ้าตัวหัว title นะฮะ จะให้โชว์แต่ข้อมูลอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เลือกว่าจะให้โชว์กี่แถวนะฮะ ผมใส่เอ่อสิบ ก็คือจะให้โชว์ข้อมูล สิบ แถวนะครับ โอเค แล้วก็ enter เลยครับ หลังจากนั้นเขาจะดึงข้อมูล สิบ แถวมาให้ โอเคไหมครับ หลังจากนั้นถ้าอยากรู้ว่าไอ้เจ้าตัว สิบ ตัวเนี้ยนะครับ สิบ แถวเนี้ยมาจาก URL อะไรนะครับ วิธีการง่ายๆครับ ผมนะขออนุญาตไป copy เจ้าตัวเดิมมานะฮะ หลังจากนั้นผมขออนุญาตมาใส่ทางด้านขวามือนะฮะ อ่าขออนุญาตใส่สูตรทางขวามือ แต่เปลี่ยนคำว่า title ตรงนี้ครับ เป็นแค่ URL แล้ว enter ครับ ปึ้ง มาเรียบร้อยครับ URL ของแต่ละตัวนะฮะ อ่า สามตัวแล้วนะครับ ต่อมาครับ ตัวที่สี่นะตัวที่สี่ผมว่าหลายคนอาจจะเคยเล่นบ้างแล้วนะครับ ก็คือตัวที่เราสามารถคลิกขวาแล้ว insert comment ได้ เราสามารถคอมเมนต์เอกสารให้เพื่อนมาช่วยแนะนำได้นะครับ real time ด้วยนะครับ โอเคนะฮะ ตัวที่ ห้า ครับ คือการย้อนเวลากลับไปที่ข้อมูลที่เราต้องการครับ ก็คือตัวที่ชื่อ revision history ครับ ไปที่ไฟล์ด้านบนแล้วเลือก see revision history ครับ ถ้าเราคลิกปุ๊บ ด้านขวาจะเป็นเวลา time stamp นะครับ ที่เอกสารนี้ในแต่ละเวลามีการแก้ไขนะฮะ เราสามารถย้อนเวลากลับไปได้ครับ เพราะฉะนั้นใช้เอกสารชุดนี้ชุดเดียวไม่ผิดพลาดเรื่องเวอร์ชันแน่นอนครับ อ่า เป็นยังไงครับ ห้า สิ่งนี้ครับ แต่ละตัวเจ๋งใช่ไหมครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ยังไงอย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับ แล้วคราวหน้านะครับ กลับมาพบกับ GoPomelo ที วีใหม่นะครับ สวัสดีครับ